บรรยากาศตอนเช้าค่ะทุกคน มาช่วยจีเลี้ยงม้าหน่อยนะคะทุกคนค่ะ เลี้ยงม้าค่ะเลี้ยงม้า มีม้าเยอะแยะเลย มามาค่ะทุกคนรอบนี้จีเลี้ยงม้านะคะ มาช่วยจีเลี้ยงม้าหน่อยนะคะทุกคน ม้าเยอะแยะเลย วันก่อนเลี้ยงวัวนะคะทุกคน วันนี้เรามาเลี้ยงม้ากันนะคะ โอ้เสียงนก นกกาหลายหลายพี่น้องทางนี้ นกกาหลาย ได้ยินแต่เสียงนกกา อืม อืม ใช่ล่ะ เงียนให้เบิ่ง ฮ้อง ฮ้องกากาอยู่พี่น้องเอ้ย อืม บรรยากาศเลิกงานจ้ะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ มันฮ้องอยู่เทิงๆแนมบ่เห็นดอกพี่น้อง โตดำ มานี่มาซอยข่อยเลี้ยงงัวเอ้ยเลี้ยง เลี้ยงม้าเด้อมื้อนี้ เลี้ยงม้าม้าหลายหลาย อากาศก็ดี บรรยากาศดีมากทุกคน เลี้ยงม้ายามมื้อ อ่าช่วงบ่าย ม้าก็กินหญ้าอยู่ เห็นบ่ ม้ากินหญ้า ลางตัวก็อยู่พู้นอยู่ทางพู้นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางพู้นเด้อ บรรยากาศก็ประมาณนี้พี่น้อง อยู่ใกล้ภูเขา วิวงามงาม วิวงามเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ สวย โอ้ย ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เป็นป่า ข้อยเฮ็ดงานอยู่ป่าเขา ป่าดงป่า ใกล้ภูเขา สวย โอ้ คือลมแท้น้อพี่น้อง ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอโทษเด้อคันหันกล้องเร็ว ก็จะประมาณนี้เนาะ อืม สวยงามค่ะ งามหลาย มา มาซอยข่อยเลี้ยงม้าพี่น้อง ซอยข่อยเลี้ยงม้าแหน่เด้อ บรรยากาศร่มรื่น บรรยากาศร่มรื่นได้ยินเสียง เสียงนกเสียงกา ประเทศสกอตแลนด์นะคะ จีอยู่ประเทศสกอตแลนด์พี่น้อง ม้า ม้าขาว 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 กล้องสั่นกล้องสะเทือนก็ขอโทษเด้อจ้ะ เลี้ยงม้า ม้าโตใหญ่ใหญ่โตอวบรึหยังนี่พี่น้อง พู้น ม้าอ้วนอุดมสมบูรณ์เด้อจ้ะ ตัวใหญ่คือหยังนี่ เอ้า อย่าหันตูดมาติล่ะ หันตูดมาเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ โอ้ อีกตัวนั่นแหม หันตูดมาหยัง บ่เบิ่งเด้อตูดหันหน้ามา นางแบบกินกำลังมีความสุขมากเลยพี่น้อง <laughs> ตัวนี้ กินแบบมีความสุขหลาย โอ้ คือลมแท้ ลมลม ลม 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 ลมแฮงคือหยังนี่ เอาหันมาทางพี่ เอา เอาหันดากมาให้อีกแล้ว โอ้ย หันมาให้หยังดากบ่เบิ่งเด้อดาก สองตัวเลยหันดากให้เบิ่งอยู่นี่ <laughs> หมาขาวสองตัวหันดากให้เบิ่งพี่น้อง เออ ไปแล้ว กินอิ่มแล้วก็ไปแล้วย่างหนีแล้วบาดนี้ โอ้ย กินอิ่มแล้วก็ย่างหนีเฉย ปัดตูดหนีเลย โอเคพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Arissara Channel ด้วยนะคะ ถ้าชอบอ่าบรรยากาศของประเทศสกอตแลนด์นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้อง เป็นภูเขา บรรยากาศงามพี่น้อง นี่ นี่ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะคันมักกะฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อก็อย่าข้ามโฆษณานำเด้อจ้ะ ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เพิ่งเป็นน้องใหม่อ่าในวงการยูทูบเบอร์นะคะ จีก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้จีด้วยนะคะ ทุกคนค่ะกะอย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะลงคลิปให้ชมบ่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย